ชายหนุ่มคนนี้เขามีชื่อว่าเพชร เขาเป็นเดือนของสาขา จนตอนนี้ชนะการประกวดและได้เลื่อนขั้นมาเป็นเดือนมหาลัย ซึ่งใครๆต่างก็อิจฉาเขา โดยเฉพาะลูกขุนและมิ่งที่เป็นเพื่อนร่วมห้อง เวลาเพชรนั้นจะไปที่ไหนหรือทำอะไร ก็มักจะมีสาวๆตามกรีดแทบตลอดเวลา ด้วยรูปร่างหน้าตาบุคลิก จึงทำให้เขานั้นมีเสน่ห์เป็นอย่างมาก นี่แกได้ข่าวเรื่องไอ้เพชรเพื่อนสาขาเราหรือยังวะ ยังว่าว่าจะเกิดเรื่องอะไรขึ้น เห็นเขาพูดกันว่าไอ้เพชรโดนตำรวจเรียกอีกแล้วว่า อะไรนะ คราวนี้โดนเรื่องอะไรอีกล่ะ อย่าบอกนะว่า ก็ประมาณนั้นนั่นแหละ คงเรื่องเดิมๆ ไอ้นี่รสนิยมแปลกนะ หล่อแต่อันตรายว่ะฆ่าได้แม้กระทั่งแฟนตัวเอง หรือว่ามันจะเอาไปบูชายัญหรือเปล่าวะ เอ๊ะ หรือว่ามันจะเป็นแวมไพร์ โอ้ย อะไรของนายวะเนี่ย ฉันก็เคลิ้มเล่นกับนาย เอ๊ะฉันก็แค่แซวนายเล่นๆเองนะ นี่ นายว่าไอ้เพชรมันจะมาเรียนไหมว่าวันนี้ ก็น่าจะมานั่นแหละ นักศึกษาดีเด่นอย่างมัน คงไม่พลาดหรอก ก็จริงของนายนะป่ะปะเราไปหาที่นั่งกันดีกว่า เมื่อทั้งสองพูดจบ พวกเขาก็ได้แยกย้ายกันไปหาที่นั่งของตนเอง เพชรได้แต่ยืนโศกเศร้าเสียใจ แต่ทว่าเขาเองก็ไม่ได้ร้องไห้ออกมา เนื่องจากตอนนี้เอง เขาก็ได้เข้ามาในเขตมหาลัยแล้ว เกรงว่าจะโดนคนที่อิจฉาริษยา อย่างลูกขุนเยาะเย้ยเข้าไปอีก เพชรทำได้เพียงแค่อดทนเหมือนกับทุกๆ ครั้ง ตัวของเขาเองก็เริ่มคิดแปลกใจ ทำไมคนที่เขาคบด้วยนั้นต้องฆ่าตัวตายทุกคน ทำไมกันนะพลอย ทำไมคุณถึงทิ้งผมไปแบบนี้ล่ะ เพราะอะไร หรือว่าผมไม่ดีตรงไหน ทำไมถึงทำกับผมแบบนี้ ผมไม่ดีพอใช่ไหม แล้วทำไมคุณถึงคิดสั้นแบบนั้นล่ะ ตั้งแต่ที่เพชรเริ่มมีแฟนครั้งแรก ผู้หญิงคนนั้นเขาก็ได้ฆ่าตัวตายแบบไม่มีสาเหตุ และคราวนี้ผู้หญิงคนนี้ก็เช่นเดียวกัน เธอมีลักษณะการตายนั่นก็คือ ใช้ผ้าผูกคอและเสียชีวิตในที่สุด และเธอคนนี้มีชื่อว่าพลอย เป็นหญิงสาวที่เพชรนั้นรักมากที่สุดในโลก แต่ทว่าพวกเขาก็เพิ่งคบกันได้ไม่กี่เดือน และพลอยก็ได้จบชีวิตของตัวเอง ทั้งๆที่พวกเขาสองคนก็ไม่ได้ทะเลาะหรือนอกกายนอกใจกันเลยสักครั้งเดียว ตำรวจจึงได้เรียกเพชรมาสอบปากคำ ก็เช่นเคย ตำรวจก็ไม่ได้ข้อมูลอะไร แถมไม่มีแรงจูงใจในการที่จะทำฆาตกรรม เมื่อเพชรเห็นว่าตัวเองนั้นเสียคนรักไปแล้วสามคน เขาจึงตั้งใจไว้ว่าคราวนี้เขาจะไม่มีใครอีก เพื่อที่จะได้ไม่มีใครตายเพราะเขา เพชรได้แต่เดินตามหาอาคารเรียน เพื่อที่เขาจะได้เรียนในวิชาต่อไป นี่นี่มันใกล้พักเที่ยงแล้วนี่นะถ้างั้นเรามาทำอะไรที่นี่ เพชรลืมไปเลยว่าตนเองนั้นไม่มีคาบเรียนในช่วงบ่ายแต่ด้วยความที่ว่าเขามัวแต่คิดเรื่องสาเหตุการเสียชีวิตของแต่ละบุคคลจึงทำให้ลืมเรื่องเรียน นี่เราเอาแต่คิดเรื่องของพลอยจนลืมไปว่าวันนี้ไม่มีคาบเรียนสินะในช่วงบ่าย เอ้ยกลับบ้านไปพักผ่อนก่อนดีกว่า ในขณะที่เพชรกำลังจะเดินกลับบ้านของตนไปเขาก็บังเอิญไปเจอกับลูกขุนและมิ่ง สวัสดีไอ้เพชรนายนี่มันช่างน่าสมเพชเอ้ยช่างน่าสงสารซะจริง จริงด้วยคบกับใครคนนั้นก็ชิ่งฆ่าตัวตายหรืออาจจะเป็นเพราะว่านายมันคือตัวอาถรรพ์ที่ไม่ว่าใครคบกับนายก็จะตายหมดรวมแม้กระทั่งพลอยคนที่แสนดีแล้วรักนายขนาดนั้นก็ยังเลือกที่จะจบชีวิตตัวเอง เคยได้ยินแต่ผู้หญิงกินผัวว่ะไม่เคยได้ยินเรื่องตัวกินเมียเลยเว้ยเฮ้ยหรือว่านายอาจจะเป็นผู้ชายคนแรกของโลกวะ <laughs> พวกนายอยากพูดอะไรก็พูดไปเถอะฉันไม่ว่างที่จะมาต่อล้อต่อเถียงกับพวกนายหรอกนะ เน่นายจะรีบกลับบ้านไปเก็บหลักฐานหรือยังไงวะ <laughs> สงสัยมันคงกลัวว่าความจริงจะหลุดออกไปจึงรีบกลับเพราะถ้าหากพวกเราสองคนถามไปเรื่อยๆเดี๋ยวกลัวว่าตนเองจะหลุดพูดออกมาสินะ ในขณะที่พวกเขาสองคนกำลังขวางทางไว้ก็ได้มีเสียงของใครคนหนึ่งได้พูดขึ้นมาว่า
นี่พวกนายกำลังทำอะไร หลบไป
เมื่อลูกขุนและมิ่งได้มองหันไปเขาก็ได้เห็นผู้หญิงคนหนึ่งเธอไม่สนใจว่าพวกเขาทั้งสองเป็นใครจากนั้นก็ได้ไปยืนอยู่ข้างๆเพชรเพื่อที่จะต่อกลอนกับเพื่อนร่วมสาขาของเธอ
ฉันยืนมองดูพวกนายนานละ เก่งจังเลยนะไอ้เรื่องแซะคนอื่น เรื่องของตัวเองเคยมองเห็นบ้างไหมฮะ
เธอร้องตวาดใส่พวกเขาทั้งสองทำเอาคนเหล่านั้นหน้าเหวอกันไปเลยทีเดียว ละละแล้วเรื่องนี้มันไปเกี่ยวอะไรกับเธอ ใช่ใช่นี่มันเป็นเรื่องของฉันกับไอ้เพชรมันน่ะ
อ๋อ แล้วการเสียชีวิตของแฟนสาวของเพชร มันไม่ใช่เรื่องของพวกนายสักหน่อย นี่ แล้วอีกอย่างนะ มันเป็นหนักส่วนไหนของพวกนายด้วยไม่ทราบยะ
นี่ใจฟ้าเดี๋ยวก็ปดเฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าปล่อยมันไปมันก็จริงอย่างที่เธอพูดระวังตัวไว้นะรายต่อไปอาจจะเป็นเธอก็ได้นะฟ้าใสฉันเตือนด้วยความหวังดี
ไม่จำเป็นหรอก เอ๊ะ ที่นายเตือนฉันไว้แบบนี้ หรือว่าที่ผ่านมาเป็นฝีมือของพวกนายใช่ไหม
เมื่อลูกขุนเห็นว่าตัวเองนั้นเถียงไปก็ไม่ชนะเขาจึงเดินหนีไปพร้อมกับไอ้มิ่งและเหลือไว้เพียงแค่เพชรและฟ้าใส ขอบคุณนะฟ้าใสที่เข้ามาช่วยฉันไว้น่ะเอาไว้ฉันดีขึ้นเมื่อไรฉันจะเลี้ยงข้าวเธอสักมื้อเพื่อเป็นการตอบแทนนะ ฟ้าใสได้แต่พยักหน้าตอบรับก่อนที่เธอนั้นจะชวนเพชรเดินกลับบ้านพร้อมกัน
อืม ได้สิ นายก็รีบ move on เร็วๆนะ ฉันอยากจะกินข้าวที่นายจะเลี้ยงแล้วล่ะสิ
ฟ้าใสตอบกลับพร้อมกับยิ้มให้ก่อนที่เพชรจะแอบเผลอยิ้มตามเธอออกมาจากนั้นทั้งสองก็ได้เดินกลับบ้านไปพร้อมๆกัน และแน่นอนว่าผู้หญิงคนนี้เธอมีชื่อว่าฟ้าใส เธอเป็นลูกสาวของมาเฟียที่มีชื่อเสียงที่โด่งดังที่สุดในประเทศแถมครอบครัวเธอมีธุรกิจที่หลากหลายรูปแบบและยังเป็นที่รักที่คุณพ่อของเขานั้นหวงแหนมากที่สุดด้วยรูปร่างหน้าตาของเธอนั้นดูงดงามเป็นอย่างมากจึงทำให้ใครๆต่างก็หลงรักเธอไม่ว่าเธอจะใส่ชุดไหนแต่งตัวแบบไหนก็มักจะดูดีไปหมดเพราะเหตุนี้เธอจึงใช้ชีวิตที่ลำบาก และในขณะเดียวกันเพชรก็ได้เดินทางมาถึงที่บ้านของเขาเขาก็มุ่งหน้าเดินไปที่ห้องนอนของตัวเองเมื่อเห็นว่าไม่มีใครอยู่ที่บ้านแล้วเขาก็ได้นั่งกอดเข่าตัวเองร้องไห้ออกมาเพราะว่าพลอยนั้นคือผู้หญิงที่เขาแอบรักมานานตั้งแต่สมัยที่ทั้งสองคนนั้นเป็นดาวเดือนสาขาและก็ยังก้าวมาเป็นดาวเดือนมหาลัยพร้อมกันทั้งคู่เพชรทำได้เพียงแค่ร้องไห้สะอื้นกับสิ่งที่เขาเพิ่งจะสูญเสียมันไป เมื่อเพชรร้องไห้สักพักเขาก็ได้ลุกขึ้นยืนทำใจให้สงบจากนั้นเขาก็ได้เตรียมตัวไปอาบน้ำ และในระหว่างที่เขากำลังถอดเสื้อผ้าอยู่นั้นจู่ๆก็ได้มีเงาดำร่างหนึ่งได้ยืนมองดูเพชรที่กำลังถอดเสื้อผ้าแต่ว่าเพชรนั้นกลับไม่สังเกตดูเลยว่าในห้องของเขาในตอนนี้ได้มีเงาของผู้หญิงร่างหนึ่งได้ยืนจ้องมองเขาอยู่ก่อนที่เขาจะเดินเข้าห้องน้ำไปและก็ได้มีเสียงของใครบางคนได้พูดขึ้นมาว่า
ท่านพี่ทองอินของข้า เหตุใดท่านพี่ถึงโศกเศร้าเสียใจอย่างนี้กันเล่า ยิ่งท่านพี่ทองอินร้องไห้ ตัวข้าเองก็มีความโศกเศร้าเสียไม่แพ้กัน
สิ้นสุดเสียงนั้นเพชรก็ได้เดินเข้าห้องน้ำไปและตอนนี้ฟ้าใสเธอก็กำลังอาบน้ำอยู่เช่นกันแต่ทว่าในขณะที่เธอกำลังอาบน้ำก็ได้มีเงาของใครบางคนปรากฏขึ้นมาแต่เธอเองก็ไม่ได้สังเกตมองดูเอาแต่ร้องเพลงอย่างสบายใจโดยไม่สนใจเลยว่าในตอนนี้ตัวของเธอเองนั้นกำลังจะมีอันตรายหรือไม่ฟ้าใสยังคงรื่นเริงกับการอาบน้ำอย่างสบายใจ
เฮ้ย ฉันอยากจะให้เพชรมูฟออมเร็วๆจัง ฉันอยากจะรู้แล้วสิว่าเขาจะพาเราไปเลี้ยงข้าวที่ไหน
เมื่อเธอพูดจบฟ้าใสก็ได้อาบน้ำสระผมต่อไปโดยที่เธอไม่สนใจเงาดำๆที่อยู่ในห้องน้ำห้องเดียวกับเธอในตอนนี้ ไม่นานหลังจากที่ฟ้าใสพูดจบก็ได้มีเสียงเพลงเพลงหนึ่งได้ดังขึ้นมา
จันเอ๋ยจันเจ้า ขอข้าวขอแกง ขอแหวนทองแดง ผูกมือน้องข้า ขอช้างขอมา ให้น้องข้าขี่ ขอเก้าอี้ ให้น้องข้านั่ง ขอเตียงตัง ให้น้องข้านอน ขอละคร ให้น้องข้าดู ขอยายชูข้ามันด้วยเถิด ขอยายเกิดช่วยด้วยอีกแรง นั่นเสียงใครกัน ใครมาร้องเพลงจันเอ๋ยจันเจ้าในตอนนี้กันนะ
ฟ้าใสเธอเริ่มตกใจกลัว เนื่องจากเสียงเพลงจันเอ๋ยจันเจ้าที่ดังขึ้นมาข้างหูของเธอนั้น เป็นเสียงร้องที่ฟังดูแล้วน่าขนลุกเป็นอย่างมาก และเป็นเสียงร้องที่เยือกเย็น แต่ก็ไม่น่าตกใจเท่ากับท่อนสุดท้าย ที่ได้ร้องขึ้นมาว่า ขอยายชูฆ่ามันด้วยเถิด ขอยายเกิดช่วยด้วยอีกแรง
ใครมาเล่นตลกอยู่แถวนี้ อย่าให้ฉันรู้นะว่าเป็นฝีมือของใคร ไม่งั้นฉันเอาตายแน่
เมื่อสิ้นสุดเสียงของฟ้าใสไม่นานก็ได้มีเสียงเงาดำพูดขึ้นมาว่า
เจ้าอย่ามาคิดลองดีกับข้า ไม่งั้นเจ้ากับข้าได้เห็นดีกันแน่